เนี่ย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 รู้นะว่าชอบกินอะไรที่มันหวานหวานสดชื่น จริงป่ะอ่ะเหมือนวูดดี้ก็ชอบรสหวานหวานมันทำให้เรามีชีวิตชีวานะครับ สดชื่นนะครับพอได้จิบของหวานหวานเข้าไปนะครับ มันเหมือนกับฟินฟินไปเลยครับ แต่ เขาบอกว่า หมอบอกว่าอย่าทานน้ำตาลนะน้ำตาลเป็นต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บนะครับทำให้ภูมิต้านทานตกแล้วก็เชื้อโรคต่างๆมันจะเข้ามาหาเพราะเรามีน้ำตาลในตัวเยอะนะครับเพราะฉะนั้น งดน้ำตาลได้ควรงดครับแต่คนชอบของหวานว่ามันงดไม่ได้อ่ะจริงเปล่าอ่ะ ก็เลยแบบทำไงจะได้ ทานของหวานแต่ว่าไม่มีพิษต่อสุขภาพร่างกายและอย่างน้ำกินน้ำตาลเนี่ยมันทำให้เส้นเลือดอุดตันแล้วก็ทำให้อ้วนกลายเป็นไขมันมากองเพราะน้ำตาลทานเข้าไปตับมันยังไม่ทำงานอินซูลินไม่ทำงานมันก็จะกลายมาเป็นไขมันแล้วมาเกาะมาลงที่พุงหมาน้อยอ่ะโอ้อันนี้ก็เลยทำให้แบบคิดมากเรื่องการกินน้ำตาลแต่อยากกินแบบที่มันไม่อ้วนนะครับแล้วก็ ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับแต่ว่ายังมีความหวานอยู่ก็นึกถึงหญ้าหวานใช่ไหมครับหญ้าหวานเนี่ยเป็นแบบสมุนไพรพื้นๆนะครับสามารถแทนน้ำตาลได้แล้วก็ไม่มีแคลอรี่นะครับ ไม่ทำให้แบบว่าอ้วนด้วยหญ้าหวานแล้วก็รสชาติหวานหอมสดชื่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า หญ้าหวานอันนี้เราชงแบบมาต้มกินธรรมดามันก็ กินยากแล้วมันก็ไม่สะดวกแล้วก็แบบต้องต้มนานแต่อะไรก็กะไม่ถูกนะแต่ถ้ามันเกิดมันเป็นแบบเป็นไซรัปนะครับถ้าเป็นไซรัปแบบเขาเชื่อมมาเรียบร้อยแล้วจากแก้วหวานนะครับ ศูนย์แคลอรี่นะครับสายคลีนสายคีโตนะครับสามารถทานได้แล้วก็สามารถใช้ทำขนมก็ได้ทำของหวานทำเบเกอรี่ทำชงกินก็ได้นะครับหรือว่าผสมอะไรทุกอย่างใส่แม้อาหารหรือก๋วยเตี๋ยวที่เราชอบของหวานใช่ไหมครับเราก็ใช้ ไซรัปอันนี้ครับเป็นไซรัปหญ้าหวานใช่ไหมครับแต่ไซรัปหญ้าหวานตัวนี้นะครับ หากเพื่อนๆนึกถึงว่าอยากจะกินไซรัปหญ้าหวานนะถ้ารสธรรมดาธรรมดามันก็จืดๆใช่ไหมมันก็ไม่มีสีสันใช่ไหมครับแต่ตอนนี้นะครับตอนนี้ถ้าเกิดวูดดี้บอกว่าวูดดี้ได้ไปดูแบบของที่ญี่ปุ่นนะครับ นึกถึงแบบเคยไปญี่ปุ่นมาแล้วฮอกไกโดเนี่ยมันอากาศมันหนาวเย็นในหิมะใช่ไหมแล้วเราก็กินนมฮอกไกโดเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดมีนมฮอกไกโดนะครับผสมไปในไซรัปนะครับเป็นไซรัปรสชาตินมฮอกไกโดเนี่ยแล้วเป็นหวานหวานข้นๆสามารถโรย ราดขนมปังก็ได้นะครับไปชงกินก็ได้ครับอันนี้ครับวูดดี้จะแนะนำครับเพิ่งกินเนี่ยชอบมากครับของชิบะอิครับนี่ครับ นี่ครับเป็น ไซรัปหญ้าหวานครับ รสชาติกลิ่นนมฮอกไกโดครับสุดยอดเลยนมฮอกไกโดนะครับอันนี้มันเป็นไซรัปหญ้าหวานนะครับไม่มีแคลอรี่แล้วก็ศูนย์แคลอรี่เลยครับแล้วก็สามารถที่จะไปผสม โรยนมปังก็ได้นะครับทานขนมปังกับจิ้มเป็นนมครับเป็นรสนมฮอกไกโดมันจะเหมือนคล้ายๆนมข้นนะครับชงกินก็ได้ครับหรือผสมอาหารขนมอาหารทุกอย่างผสมน้ำก็แค่นี้นะครับแล้วก็เติมนะครับ นมฮอกไกโดนะครับ มูริกะนะครับมันจะบานแล้วแต่ตามใจชอบครับจะใช้มากน้อยแค่ไหนครับนี่ครับจะบีบมานะครับ นี่นะครับก็น่าใช้แก้วน้ำใช่ครับเอาใส่น้ำแล้วก็เติมนมฮอกไกโดครับเป็นหญ้าหวานไซรัปหญ้าหวานครับชิบะอินะครับของรสชาตินมฮอกไกโดใช่ไหมครับเราจะใส่นมเข้าไปนะครับใส่ เป็นชีวรสหวานนะครับใส่ตามใจครับแต่ถ้าประมาณสัก3ช้อนชาก็ได้เลยครับมันก็จะหวานพอดีกับน้ำประมาณ180 ml นะครับ พอใส่ไปใช่ไหมครับก็นี่ครับ ให้ดูนะครับเป็นหญ้าหวานของชิบะอินะครับเราก็ คนนะครับ คนนะครับคนนะครับสังเกตนะคนปุ๊บคนปุ๊บนะครับ ตัวไซรัปหญ้าหวานจะออกเป็นนมข้นๆนะครับกลิ่นรสนมหอมๆนะครับที่เราชอบรสนมฮอกไกโดใช่ไหมครับแต่แล้วนะครับเราคนเสร็จเราก็ เติมน้ำแข็งเข้าไปสักนิดสักเติมน้ำแข็งเข้าไปสัก หน่อยนะครับเติมน้ำแข็งเข้าไปนะครับ ก็จะได้รสชาติเป็นแบบ นมฮอกไกโดนะครับ แค่นี้ครับก็ได้รสชาตินะครับอร่อยด้วยเป็นกลิ่นรสนมฮอกไกโดญี่ปุ่นนะครับชิบะอิครับรับรองได้ไซรัปหญ้าหวานทานแล้วไม่อ้วนนะครับแล้วก็ไม่ไปเสียสุขภาพสายคลีนสายคีโตก็ทานได้ครับ คนเป็นเบาหวานก็ทานได้ครับเนี่ย มันหอมหอมหอมนมหอมนมฮอกไกโดครับ แล้วก็รสหวานหวานละมุนหวานไม่ติดไม่แสบลิ้นไม่ขมนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ใส่สาร อะไรที่อันตรายครับสามารถทานได้ตลอดเป็นเหมือนเป็นเครื่องดื่มขนมได้เลยครับ เหมือนเรากินนมเย็นนะครับเนี่ยครับแต่ถ้าใส่สีไปเลยนะครับเป็นนมเย็นเลย นะครับแล้วเพื่อนครับนอกจากอันนี้ครับ ชิบะอินะครับ มันมีนอกจากรสนมฮอกไกโดครับมีหลายรสให้เลือกครับชาเขียวชาไทยนะครับ รสโกโก้นะครับรสแอปเปิลนะครับรสอุ้ย สารพัดรสให้เลือกเลยครับเพื่อนๆลองไปดูครับที่ปัตตะกร้าซ้ายมือครับแล้วไปดูนะครับแล้วก็สามารถเรียกว่าทานได้อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวว่าทานไปแล้ว จะ มีพุงมาน้อยมาไม่มีแน่นอนครับเพราะว่า ชิบะอิเขา ห่วงเรื่องนี้ครับเรื่องสุขภาพแล้วก็ห่วงเรื่อง คนที่ต้องการให้แคลอรี่สูงนะครับอยากกินของหวานอยากได้ทานอารมณ์ของความหวานละมุนโดยที่ลิ้นสัมผัสเนี่ยละมุนไมนะครับก็นี่ครับชิบะอิครับรสนมฮอกไกโดนะครับเป็นไซรัปหญ้าหวานนะครับทำให้เรา มีสีสันในการ ดื่มน้ำดื่มนมนะครับ เหมือนนมเนี่ยที่คุณผู้ชมเหมือนกินนมฮอกไกโดเลยนะครับมีรสหวานละมุนนะแล้วก็รสชาติดีแล้วก็ที่สำคัญศูนย์แคลนะครับ อันนี้ถูกใจมากครับเพื่อนวันนี้ปักตะกร้าซ้ายมือครับถ้าอยากจะได้ครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ตอนนี้ราคาโปรเปิดตัวครับแบงค์แดงกว่าๆเอง แล้วก็อันนี้ขวดหนึ่งมัน320มิลลิลิตรนะครับ ใช้ได้นานเลยนะครับ แล้วก็มีรสชาติเลือกหลายรสชาตินะครับ โกโก้นะครับ ก็มีชาไทยชาเขียวนะครับ รส องุ่นนะครับรส สารพัดนะครับ ตอนนี้มีรสให้เลือกโอ้เยอะแยะนะครับแอปเปิลอะไรอย่างนะครับเพื่อนไปดูนะครับวันนี้จำได้เพราะว่าชอบไอ้นมฮอกไกโดญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าชอบไปญี่ปุ่นนึกถึงฮอกไกโดนะครับเราอยากจะเอารสนมฮอกไกโดมารีวิวไว้ครับ แล้วก็ทานแล้วชอบติดใจจึงมาบอกเพื่อนครับรีบไปตะกร้าไว้ครับไปตังครับเราจะได้รสชาติของไซรัปหญ้าหวานที่ว่า หอมละมุนนะครับ ชงน้ำ อร่อยมาก มันฟินนะมันแตะลิ้นแล้วมันแบบไม่มีขมไม่มีฝืดแล้วเพราะไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้ใส่อะไรต่างๆที่อันตรายครับดีกับสุขภาพร่างกายครับ แล้วก็คนเป็นเบาหวานก็ทานได้นะ เรียกว่าสบายใจ เรียกว่าหนีน้ำตาลมาทานนี้ดีกว่าไซรัปหญ้าหวานครับของชิบะอินะครับรสนมฮอกไกโดรสชาติใหม่ครับ เปิดตัวใหม่วันนี้นำมารับสายมือไปตามกันนะครับ จะรู้ว่ามันพรีเมียมแค่ไหนนะครับ